สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับ หัวใจมีตีน Ontheway ครับกลับมาพบกับเพื่อนๆในรูปแบบของการเดินทางนะครับวันนี้ นำเพื่อนๆมาที่ทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสองครับ และช่วงที่จะนำเสนอต่อจากนี้ไปนะครับคือช่วงจากอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬมุ่งหน้าไปที่อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมครับ ช่วงนี้มีความพิเศษก็คือสองข้างทางจะเป็นต้นไม้ที่เขียวขจีครับ เพื่อนๆครับผมถ่ายคลิปนี้เมื่อวันที่หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ผมจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าถนนสองหนึ่งสองเส้นทางสายอุโมงค์ต้นไม้นะครับ เพื่อนๆครับคลิปนี้นั้นถ่ายเมื่อวันที่หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เพื่อบันทึกว่าครั้งหนึ่ง เคยได้เดินทางผ่านมาเส้นนี้นะครับ ผมจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่า ทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสองสายอุโมงค์ต้นไม้นะครับ ทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสองช่วงจากอำเภอเมืองบึงกาฬถึงอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมครับ มีระยะทางประมาณหนึ่งร้อยห้ากิโลเมตรครับ มีบางช่วงนะครับที่เป็นสี่ช่องจราจรก็คือช่วง ก่อนเข้าอำเภอบ้านแพงแล้วก็ช่วงที่เข้าอำเภอบุ่งคล้านะครับนอกนั้นแล้วทางหลวงเส้นนี้เป็นสองช่องจราจรครับ แล้วก็ เป็นอุโมงค์ต้นไม้ด้วยนะครับเนื่องจากว่าสองช่องจราจรครับ กิ่งไม้ก็จะโน้มเข้าหากันนะครับสร้างความร่มรื่นนะครับความมีชีวิตชีวาเวลาที่เราเดินทางผ่านไปได้เห็น นะครับธรรมชาติที่สีเขียวต้นไม้น้อยใหญ่นะครับ เวลาที่เราผ่านเข้าไปในอุโมงค์ต้นไม้นะครับ กิ่งไม้ที่โน้มเข้าหากัน แล้วก็จะมีแสงแดดส่องผ่านลงมานะครับเป็นเงา ระยิบระยับนะครับ แต่ผมเชื่อว่าอีกไม่นานครับ ทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสองช่วงบึงกาฬไปถึงบ้านแพงนะครับ เขาจะต้องขยายช่องจราจรเป็นสี่ช่องจราจรหรือเป็นสี่เลนนะครับ ด้วยเหตุผลทางเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าถนนเส้นนี้นั้น เรียบกับแม่น้ำโขงนะครับเริ่มต้นที่หนองคายสิ้นสุดที่อุบลราชธานีครับ มีสะพานข้ามแม่น้ำโขง นะครับที่สร้างเสร็จแล้วสามแห่งที่กำลังจะสร้างอีกหนึ่งแห่งนะครับ ก็แห่งแรกนั้นก็คือที่ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับเป็นสะพานมิตรภาพ จากหนองคายไปเวียงจันทร์นะครับ แล้วก็กำลังสร้างครับจากบึงกาฬไปบริคำไสนะครับ แล้วก็ผ่านนครพนมครับก็มีสะพานข้ามแม่น้ำโขงนะครับสะพานมิตรภาพไทยลาวข้ามแม่น้ำโขง จาก อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมไปที่คำม่วนนะครับ และก็แห่งที่สี่นะครับ จากมุกดาหารไปที่สวรรณเขตนะครับอันนี้นับจาก ตามเส้นทางที่เรา รีวิวนะครับแต่จริงๆแล้วสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่หนึ่งนะครับเริ่มต้นสร้างแห่งที่หนึ่งที่หนองคายไปเวียงจันทน์นะครับแห่งที่สอง มุกดาหารไปสวรรณเขต แห่งที่สามนั้นคือนครพนม ไปที่แขวงคำม่วนนะครับอันนี้ผมนับตามเส้นทางที่เรารีวิวนะครับ กลับมาที่สองหนึ่งสองในช่วงนี้กันต่อนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ สองข้างทางก็จะเป็นป่านะครับมีป่าก็จะมีอาหารป่าให้ได้รับประทานนะครับเช่นหน่อไม้เช่นเห็ดนะครับ รับชมอุโมงค์ต้นไม้กันต่อครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะเห็นว่า ในการเดินทางครั้งนี้นั้น มีรถไม่เยอะนะครับบรรยากาศก็ดีครับ ในช่วงอำเภอบุ่งคล้านะครับที่เราจะมุ่งไป เป็นสี่ช่องจราจรก็จริงครับแต่จะมีภูเขาอยู่เบื้องหน้านะครับแต่ตรงนี้ยังเป็นสองช่องจราจรอยู่นะครับ ถ้าเข้าตัวเมืองก็จะเป็นสี่ช่องจราจรในช่วง สั้นๆนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นภูเขาที่สวยงามนะครับ เรียกได้ว่า ระยะทาง หนึ่งร้อยกับอีกห้ากิโลเมตรนั้นเพื่อนๆจะไม่เบื่อไม่เซ็งแน่นอนนะครับเพราะว่ามีธรรมชาติให้ได้ดูได้ชมนะครับ บางช่วงก็จะผ่านบึงน้ำนะครับ บางช่วงก็จะเห็นแม่น้ำโขงได้ชัดเจนนะครับ ช่วงนี้มีภูเขาอยู่เบื้องหน้านะครับแล้วก็มีทางโค้ง นะครับเนี่ยฮะสวยมากนะครับเมฆเบื้องบนก็สวยนะครับ ช่วงนี้นั้นเป็นช่วงอำเภอบุ่งคล้าแล้วนะครับ โหเมฆสวยมากครับในมุมนี้นะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ บ้านเราก็มีฝนนะครับในการเดินทางก็ขอให้เพื่อนๆนั้น ใช้ความระมัดระวังนะครับแล้วก็ใช้ความเร็วที่เหมาะสมครับ ถ้าหมายเลขสองหนึ่งสองนี่ก็น่าจะไม่เกินเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนด้วยนะครับ เราขับรถไปเรื่อยๆชิลๆดูบรรยากาศนะครับ ถ้าจะให้การเดินทางสมบูรณ์ยิ่งขึ้นก็เปิดเพลงคอเบาๆครับ เพลงที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะครับ ก็จะชิลมากขึ้นนะครับเจอสถานที่เที่ยวก็แวะเที่ยวนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีเวลาเหลือเฟือนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า สถานที่เที่ยวนั้นมีอะไรบ้างนะครับแถวนี้ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่อยู่ติดกับถนนหมายเลขสองหนึ่งสองหรือว่าเลี้ยวเข้าไปก็ ไม่ไกลมากนักนะครับ เอาช่วงนี้นะครับช่วงบึงกาฬถึงบ้านแพงนะครับ ก็ หนึ่งเลยนะครับแยกโคกก่องตรงนั้นครับเลี้ยวเข้าไปก็จะเป็น หินสามวานนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่กำลังฮอตฮิตมาก นะครับใครมาเยือนบึงกาฬนั้นต้องห้ามพลาดนะครับหินสามวานครับ เมื่อเที่ยวหินสามวานเสร็จนะครับ จบแล้วก็ไปเที่ยวต่อครับที่วัดภูทอก เจติยารามนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นบันไดให้เดินขึ้น ชมธรรมชาตินะครับ เดินวนรอบๆนะครับมีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะครับชั้นเจ็ดนั้นเป็นดาดฟ้า ชั้นที่ห้านั้นก็จะมี ศาลานะครับ เป็นที่ปฏิบัติธรรมนะครับ ชั้นที่หกเป็นชั้นไฮไลท์นะครับ เดินไปรอบๆตรง ไม้ที่ยื่นออกมานะครับสวยงามมากนะครับ นอกจากวัดสวยๆนะครับจังหวัดบึงกาฬยังมีน้ำตกที่สวยเยอะแยะมากมายนะครับเช่นน้ำตกเจ็ดสี น้ำตกชะแนน น้ำตกถ้ำฝุ่นน้ำตกถ้ำพระนะครับ แถวอำเภอเซกานะครับก็เลี้ยวเข้าไปจากสองหนึ่งสองประมาณสักสามสิบกิโลเมตรนะครับขับรถไปไม่นานนะครับเพื่อนๆแป๊บเดียวนะฮะ ก็วนออกมาทาง บึงโขงหลงนะครับทีนี้บึงโขงหลงก็จะมี ถ้ำนาคานะครับบนภูลังกานะฮะ แล้วก็ ออกมาที่บ้านแพงก็จะมีน้ำตกวิมานทิพย์น้ำตกตาดโพนะครับ สวยงามมากนะครับแต่ว่าที่ท่องเที่ยวเหล่านั้นนั้นจะต้องแวะเข้าไปในเส้นในนะครับ กลับมาที่เส้นสองหนึ่งสองกันต่อนะครับดูอุโมงค์ต้นไม้นะครับ คือเส้นที่เราพูดถึงกันในวันนี้นะครับนี่ช่วงนี้ครับอุโมงค์ต้นไม้ มี กิ่งไม้ที่โน้มเข้าหากันอย่างชัดเจนนะครับนี่ผ่านเข้าไปก็จะเห็นเงาที่ส่องลงมานะครับ ช่วยให้การเดินทางนั้นไม่ร้อนนะครับ ทำให้ เราใจเย็นขึ้นด้วยนะครับเวลาขับรถ เมื่อเจอกับธรรมชาติที่สวยๆเช่นนี้นะครับ เมื่อไปถึงนะครับ ช่วงบ้านแพงนะครับเพื่อนๆก็จะมีถ้ำนาคี น้ำตกวิมานทิพย์นะครับน้ำตก ตาดโพนะครับน้ำตกตาดขาม เข้าไปจากเส้นสองหนึ่งสองประมาณห้ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ นี่คือเส้นทางสายท่องเที่ยวอีกเส้นหนึ่งนะครับ เมื่อเห็นถนนสองหนึ่งสองแล้วก็นึกถึงถนนหมายเลขสองหนึ่งหนึ่งเหมือนกันนะครับเพื่อนๆฮะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับหมายเลขสองหนึ่งหนึ่งนะครับ อยู่ในช่วงตัดต่อคลิปนะครับจะนำมาให้รับชม อีกไม่นานเกินรอนะครับไม่รู้ว่ามีคนรอหรือเปล่านะครับ แต่จะนำมาให้รับชมครับเพื่อนๆครับถ่ายเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเส้นนั้น เริ่มต้นที่จังหวัดหนองคายสิ้นสุดที่ อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ แต่คลิปที่ถ่ายนั้นไปถึงอำเภอสังคมนะครับไปดู น้ำโขงนะครับแล้วก็ไปดูผาตากเสื้อนะครับ ก้อนเมฆสีขาวข้างหน้านั้นสวยงามเหลือเกินนะครับ เพื่อนครับ ทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสองนะครับเริ่มต้นหนองคายสิ้นสุดอุบลราชธานีนะครับ ผ่านจังหวัดหนองคายเป็นจังหวัดที่หนึ่งนะครับ จังหวัดที่สองก็จังหวัดบึงกาฬนะครับ ออกจากบึงกาฬก็ เข้าจังหวัดนครพนมที่อำเภอบ้านแพงนะครับ ผ่านท่าอุเทนนะครับ แล้วก็เข้าตัวเมืองนครพนม จากนั้นก็อำเภอธาตุพนมครับ ไปที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ จังหวัดมุกดาหารก็ไปที่จังหวัดยโสธรนะครับ ผ่านมุกดาหารนิคมคำสร้อยเข้ายโสธรที่เลิงนกทานะครับ ไปอำนาจเจริญครับ จากอำนาจเจริญก็ไปต่อที่จังหวัดอุบลราชธานีคือจุดสิ้นสุดของถนนเส้นนี้นะครับ รวมระยะทางทั้งสิ้นห้าร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตรนะครับ ในช่วงมุกดาหารนั้นเป็นถนนสายเอเชียด้วยนะครับ มุ่งหน้าไปทางสวรรณเขตนะครับไปทางสปป.ลาวแล้วก็ไปสิ้นสุดที่เวียดนามครับผม ช่วงอื่นนะครับของทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสองนะครับเป็นสี่เลนเกือบหมดแล้วนะครับเช่นจากหนองคายจนถึงโพนพิสัยนะครับก็จะเป็นสี่เลนนะครับ มีช่วงที่ออกจากโพนพิสัย ไปถึงรัตนวาปีก็สี่เลนนะครับจากนั้น จากรัตนวาปีมุ่งหน้าไปบึงกาฬนะครับบางช่วงกำลังสร้างถนนนะครับ แต่ก่อนเข้าบึงกาฬนั้นเป็นสองเลนครับยังมีอุโมงค์ต้นไม้ให้ได้รับชมอยู่นะครับ ออกจากบึงกาฬนะครับก็จะเป็นช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นสองช่องจราจรเป็นอุโมงค์ต้นไม้ครับ จากนั้นครับช่วงบ้านแพงนะครับบ้านแพงมุ่งหน้าไป อำเภอชัยบุรี อำเภอท่าอุเทน กำลังสร้าง สี่ช่องจราจรนะครับ จากนั้นก็สร้างเสร็จแล้วครับจากท่าอุเทนเข้าจังหวัดนครพนมเป็นสี่ช่องจราจรนะครับ ก็คงเหลืออุโมงค์ต้นไม้ให้ดูแค่ช่วงนี้แหละครับเพื่อนๆฮะ แต่อีกไม่นานนะครับช่วงนี้ก็จะต้องเป็นสี่ช่องจราจรเหมือนกับช่วงอื่นๆนะครับ ด้วยเหตุผลทางเศรษฐกิจเหมือนที่กล่าวไปตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็เพื่อความปลอดภัย ของผู้ที่สัญจรไปมาในเส้นนี้นะครับมีสี่ช่องจราจรก็ไม่ต้องมีเลนสวนนะครับ ถนนก็กว้างขึ้นนะครับ ใช้ความเร็วได้สูงขึ้นนะครับ ธรรมชาติเหล่านี้ก็จะหายไปนะครับ ในคลิปนี้นะครับนอกจากจะมีอุโมงค์ต้นไม้แล้วเบื้องหน้ายังเป็นก้อนเมฆนะครับที่สีขาว สีขาวแบบ เรืองแสงนะครับ เป็นก้อนเมฆที่มีขนาดใหญ่สำหรับคนที่ชอบก้อนเมฆก็คงจะชอบนะครับสวยงามนะครับ แล้วก็มุ่งหน้าไปต่อนะครับข้างหน้าจะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ อีกแล้วนะครับชัดเจนนะครับนี่นะฮะ เป็นกิ่งไม้ที่ โน้มเข้าหากันทั้งสองฝั่งนะครับ ตรงกลางคือถนนนะครับ ที่อำเภอบ้านแพงนะครับแยกเข้าไปก็จะเป็นอำเภอ บึงโขงหลงนะครับตรงนั้นจะใกล้กับถ้ำนาคานะครับเพื่อนๆเส้นนี้นั้นจะใกล้กับถ้ำนาคานะครับ เข้าไปประมาณสักสิบกิโลเมตรนะครับภูลังกาตรงนั้น ทางขึ้น ถ้ำนาคานะครับแต่ในตัวอำเภอบ้านแพงเองก็มีนะครับถ้ำนาคี มีน้ำตกวิมานทิพย์ที่สวยงามมากๆนะครับ ผมมีคลิปมาด้วยนะครับแต่ยังไม่ตัดนะครับถืออนุญาต ถือพื้นที่ตรงนี้นะครับ เอ่อเป็นการโปรโมทนะครับเป็นการที่ประชาสัมพันธ์นะครับว่ามีคลิปน้ำตกมาฝากด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบเดินป่าชอบน้ำตกนะครับ ตอนนี้นั้นเราใกล้ถึงอำเภอบ้านแพงแล้วนะครับ ผ่านอุโมงค์ต้นไม้ชุดนี้ไปนะครับก็จะถึงอำเภอบ้านแพงแล้วก็ คลิปก็จะไปจบที่อำเภอบ้านแพงนะครับ นี่อุโมงค์ต้นไม้ที่ชัดเจนนะครับ ขวามือนั้นเป็นภูเขานะครับภูลังกานะครับ เป็นแหล่งกำเนิดน้ำนะครับ ที่ภูลังกานะครับมีน้ำตก แล้วก็มีน้ำที่ไหลออกมาตามเป็นคลองต่างๆให้ชาวบ้านนั้นได้ทำการเกษตรแล้วก็ได้นำไปใช้ได้ด้วยนะครับ อาชีพส่วนมากนะครับ ปลูกยางพารานะครับ รองลงมาก็เป็นปลูกข้าวนะครับ คลิปนี้นะครับต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ร่วมเดินทาง มาด้วยกันนะครับที่ร่วมรับชมด้วยกันนะครับ ขอให้เพื่อนๆนั้นปลอดภัยจาก โรคภัยต่างๆนะครับ แล้วก็ปลอดภัย ในการเดินทางทุกเส้นทางเลยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นมีข้อติมีข้อชมก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ แล้วผมก็จะเข้าไปตอบนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับเพื่อนๆที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปจากช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway ครับ คลิปนี้จะจบลงแล้วนะครับอีกหนึ่งนาทีเท่านั้นเองนะครับ รบกวนเวลาเพื่อนๆทั้งหมดสิบแปดนาทีนะครับ อุโมงค์ต้นไม้สายสองหนึ่งสองนะครับคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ